เครื่องบินรบที่อันตรายจะได้รับการติดตั้งอาวุธขั้นสูงที่น่าประทับใจซึ่งออกแบบมาเพื่อความได้เปรียบทางอากาศและความสำเร็จของภารกิจตั้งแต่ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศไปจนถึงอาวุธนำวิถีที่มีความแม่นยำอาวุธที่ล้ำสมัยเหล่านี้ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีล้ำสมัยเพื่อเพิ่มความแม่นยำความคล่องตัวและการทำลายล้างในสถานการณ์การต่อสู้ที่หลากหลายมาดูอาวุธที่อันตรายและทันสมัยที่สุด 10 ชนิดสำหรับเครื่องบินรบของสหรัฐกัน ชนิดที่ 1 AGM-88G Advanced Anti-Radiation Guided Missile-Extensed Range ขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรังสีขั้นสูงแบบ Air to Surface Anti-Radiation Missile ประจำการที่กองทัพเรือสหรัฐเมื่อ 8 พฤษภาคม 2566 บริษัท Northrop Grumman ได้ประกาศผลการทดสอบที่ประสบความสำเร็จติดต่อกันเป็นครั้งที่ 5 ของขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรังสีขั้นสูง AGM-88G AARGM-ER ซึ่งขีปนาวุธดังกล่าวประสบความสำเร็จในการตรวจจับระบุตำแหน่งและเข้าโจมตีเป้าหมายตัวปล่อยขั้นสูงบนบก ระบบขีปนาวุธนี้จะทำให้กองทัพเรือและนาวิกโยธินมีขีดความสามารถต่อต้านการโจมตีทางอากาศที่สำคัญซึ่งสามารถโจมตีภัยคุกคามระยะไกลในขณะที่นักบินยังคงอยู่นอกระยะการสู้รบที่อันตรายถึงชีวิตระบบขีปนาวุธนี้สามารถติดตั้งได้กับโครงบรรทุกข้างนอกของเครื่องบิน FA-18E และ FEA-18G และ F-35A และ B และ C เช่นเดียวกับโครงบรรทุกภายในของ F-35A และ C นอกจากนี้ยังจะเข้ากันได้กับแพลตฟอร์มของเครื่องบิน P-8 F-16 Block 70 และ 72 และ Eurofighter ในอนาคตได้ ชนิดที่ 2 Joint Strike Missile แบบ Air Launched Anti-Ship Missile เป็นขีปนาวุธร่อนหลายบทบาทที่ยิงทางอากาศ ซึ่งปัจจุบันได้รับการพัฒนาโดยบริษัท Kongsberg Defence and Aerospace ของนอร์เวย์โดยร่วมมือกับบริษัท Raytheon Missiles Defense ของอเมริกา JSM ได้รับการออกแบบให้เป็นขีปนาวุธโจมตีเรือและติดตั้งได้กับ F-35 Lightning II F-35 สามารถบรรทุกขีปนาวุธ JSM ได้ 2 ลูกภายในและข้างนอกบรรทุกได้ 4 ลูก JSM มีระบบนำทางที่ช่วยให้เปลี่ยนเส้นทางได้อย่างรวดเร็วและหลบเลี่ยงเรดาร์ระดับความสูงต่ำติดตั้งการค้นหาภาพแบบอินฟราเรดในการจดจำเป้าหมายอัตโนมัติและยังรวมเอาการเชื่อมโยงข้อมูลแบบ 2 ทางสำหรับการกำหนดเป้าหมายใหม่และสามารถยกเลิกภารกิจได้อัตโนมัติ ชนิดที่ 3 AGM 158 LRASM แบบ Air Launched Anti-Ship Missile เป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือแบบล่องหนที่ยิงทางอากาศ ซึ่งพัฒนาขึ้นเพื่อกองทัพอากาศและกองทัพเรือเป็นรุ่นที่พัฒนาจาก AGM 158 BJASM ขีปนาวุธ LRSM มีคุณลักษณะการกำหนดเป้าหมายอัตโนมัติขั้นสูงมากๆ เมื่อเปรียบเทียบกับขีปนาวุธต่อต้านเรือรุ่นเก่าเช่นฮาพูนซึ่งขีปนาวุธต่อต้านเรือแบบฮาพูนมีใช้งานมายาวนานตั้งแต่ปี 1977 LRSM มีความสามารถในการกำหนดเป้าหมายอัตโนมัติโดยใช้ระบบกำหนดเป้าหมายบนเรือเพื่อระบุเป้าหมายอย่างอิสระการระบุตำแหน่งทั่วโลกการนำทางด้วยดาวเทียมหรือการเชื่อมโยงข้อมูลความสามารถเหล่านี้ช่วยให้สามารถมีส่วนร่วมกับเรือที่กำลังเคลื่อนที่ได้อย่างแม่นยำ ชนิดที่ 4 AIM 120D AMRAAM แบบ Beyond Visual Range Air to Air Missile เป็นเวอร์ชันอัปเกรดของ AMRAAM มีการปรับปรุงในด้านต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันมีระยะทำการเพิ่มขึ้นมากกว่า AIM 120C7 ถึง 50%และให้การนำทางที่เหนือกว่าตลอดทั้งเที่ยวบิน และด้วยเหตุนี้จึงมีความแม่นยำในการทำลายเป้าหมายแม้ว่าระยะที่แน่นอนจะไม่เปิดเผยแต่การประมาณการได้ว่าน่าจะถึงประมาณ 100 ไมล์หรือ 160 กิโลเมตร AIM 120D P3I Phase 4 สร้างขึ้นบนแพลตฟอร์มของ AIM 120C โดยมีการเชื่อมโยงข้อมูล 2 ทางการนำทางที่แม่นยำยิ่งขึ้นผ่าน GPS ที่ได้รับการปรับปรุงหน่วยการวัดเริ่มต้น Inertial Measurement Unit และขยายโซน No Escape ปรับปรุงความสามารถในการเจาะลึกในระดับสูงและความเร็วสูงสุดที่ 4 มัค ชนิดที่ 5 AIM-9X แบบ Short Range Air to Air Missile เป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยใกล้รุ่นใหม่ล่าสุดในตระกูลไซไวเดอร์ผลิตโดยเรเทียนที่พัฒนาขึ้นสำหรับกองทัพอากาศและกองทัพเรือเป็นหลัก AIM-9X มีเครื่องค้นหาแนวระนาบโฟกัสนอกระยะพิสัยไกลที่ติดตั้งอยู่บนลำตัวเครื่องบินที่มีความคล่องตัวสูงพร้อมคุณสมบัติการตอบโต้ด้วยอินฟราเรดที่ได้รับการปรับปรุงอย่างมาก AIM-9X ได้เพิ่มสายชนวนที่ออกแบบใหม่และอุปกรณ์ความปลอดภัยในการจุดระเบิดแบบดิจิทัลเพื่อปรับปรุงการควบคุมและความปลอดภัยในเที่ยวบินมีการติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้รับการปรับปรุงรวมถึงความสามารถในการล็อกหลังจากปล่อยตัวโดยใช้ Data Link อาวุธใหม่เพื่อรองรับการสู้รบที่นอกเหนือขอบเขต AIM-9X ใช้พลังงาน IR แบบ Passive สำหรับการค้นหาและติดตามเป้าหมายและยังสามารถบรรทุกหัวรบแบบกระจายตัวของระเบิดวงแหวนน้ำหนัก 9.36 กิโลกรัมในพิสัยเกิน 10 ไมล์หรือ 16 กิโลเมตรชนิดที่ 6 AIM 260 JATM แบบ Beyond Visual Range Air to Air Missile ขีปนาวุธทางยุทธวิธีขั้นสูง AIM 260 เป็นขีปนาวุธแบบอากาศสู่อากาศแบบมองเห็นระยะไกลพัฒนาโดย Lockheed Martin ออกแบบมาเพื่อตอบโต้ภัยคุกคามขั้นสูงขีปนาวุธนี้ใช้แทนที่หรือเสริม AIM 120 AMRAAM และวางกำลังที่กองทัพอากาศเพื่อใช้กับเครื่อง F-22 Raptor และกองทัพเรือเพื่อใช้กับเครื่อง FA-18E และ F Super Super Hornet และพร้อมวางแผนสำหรับใช้กับเครื่อง F-35 Lightning II และ F-15EX Eagle II โครงการ AIM 260 เริ่มในปี 2017 เพื่อตอบสนองต่อการปรากฏตัวของขีปนาวุธพิสัยไกล PL-15 ของจีน ชนิดที่ 7 Stand In Attack Weapon แบบ Tactical Air to Air Missile เป็นขีปนาวุธอากาศสู่พื้นทางยุทธวิธีที่อยู่ระหว่างการพัฒนาในเดือนพฤษภาคม 2565 กองทัพอากาศสหรัฐได้ทำสัญญากับบริษัท L3 Harris Technology บริษัท Lockheed Martin และบริษัท Northrop Grumman เพื่อเริ่มการพัฒนาระยะแรกสำหรับอาวุธโจมตีแบบ Stand Alone เมื่อวันที่ 28 กันยายน 2566 กองทัพอากาศได้ทำสัญญามูลค่า 705 ล้านเหรียญสหรัฐให้กับบริษัท Northrop Grumman เพื่อพัฒนาและทดสอบโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อโจมตีเป้าหมายที่สามารถเคลื่อนย้ายได้รวมถึงเครื่องยิงขีปนาวุธในโรงละครเครื่องยิงขีปนาวุธแบบต่อต้านเรือและระบบต่อต้านดาวเทียม SIAW จะมีระยะการยิงที่สั้นกว่าอาวุธที่เผชิญหน้าโดยจะทำการยิงด้วยเครื่อง F-35 Lightning II หลังจากเจาะน่านฟ้าของศัตรูได้แล้ว ชนิดที่ 8 AGM-179 JAGM แบบ Air to Surface Missile ได้รับการออกแบบให้เป็นขีปนาวุธอากาศสู่พื้นโดยมีเป้าหมายเพื่อแทนที่ขีปนาวุธปล่อยอากาศที่มีอยู่เช่น BGM-71 ขีปนาวุธ Hellfire และ Maverick ได้ออกแบบมาเพื่อติดตั้งกับเฮลิคอปเตอร์โดรนและแพลตฟอร์มปีกคงที่อื่นๆ เพื่อทำลายเป้าหมายทางทะเลและทางบกที่มีมูลค่าสูงไม่ว่าจะอยู่กับที่หรือกำลังเคลื่อนที่โดยใช้ระบบค้นหาหลายโหมด เพื่อให้แน่ใจว่าการโจมตีได้แม่นยำแม้ในสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการยิงแล้วลืม และสามารถทนต่อมาตรการตอบโต้ที่หลากหลาย JAGM มีความสามารถในการรุกและการป้องกันที่มุ่งเน้นภารกิจและรักษาความได้เปรียบในการต่อสู้กับศัตรู JAGM พิสัยกลางมีระยะทำการไกลถึง 16 กิโลเมตร หรือ 10 ไมล์ชนิดที่ 9 อาวุธนำวิถีที่แม่นยำ PGM หรือที่เรียกว่าอาวุธอัจฉริยะหรือระเบิดอัจฉริยะ PGM เป็นอาวุธนำวิถีที่มีจุดประสงค์เพื่อโจมตีเป้าหมายเฉพาะเพื่อลดความเสียหายและเพิ่มอัตราการสังหารต่อเป้าหมายที่ตั้งไว้ในช่วงสงครามอ่าวเปอร์เซีย PGM ประสบความสำเร็จของการโจมตี 75% และถูกยิงทำลายแค่ 9% โดยสามารถทำลายเป้าหมายได้มากถึง 35 เท่าจากอาวุธที่ปล่อยลงไป และชนิดที่ 10 Paveway Bomb ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ระเบิด Paveway เวอร์ชันใหม่มาพร้อมกับฟังก์ชันการระบุตำแหน่งบนพื้นโลก และฟังก์ชันระบบนำทางเฉื่อยการเพิ่มประสิทธิภาพนี้ผสานความแม่นยำและความสามารถในการปรับตัวที่มีอยู่ในอาวุธนำวิถีด้วยเลเซอร์แบบดั้งเดิมเข้ากับความสามารถในการนำทางด้วย GPS ทุกสภาพอากาศ และพวกนี้คืออาวุธที่อันตราย และล้ำสมัยที่สุด 10 ชนิดสำหรับเครื่องบินรบของสหรัฐ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์แบ่งปันและติดตามเนื้อหาด้านการบินที่น่าตื่นเต้นอีกมากมาย